เอาละครับกลับมาพบกับผม Cheating Gamer นะครับ ช่วงนี้ก็ One Piece กำลังซีรีส์สิเนาะซีรีส์ One Piece ก็กำลังดังๆนะครับผมก็เลย อยากลองหาเกม One Piece นะครับมาเล่นให้ดูนะครับผม ก็เราจะมี สูตรโกงมาด้วยนะสำหรับภาคนี้ครับเป็นภาคที่ 4 นะครับ One Piece Warrior ภาคที่ 4 นะครับผม เดี๋ยวมีสูตรอะไรบ้างเราไปดูกันก่อนเลยนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าต่างของสูตรนะครับผมซึ่ง ผมเนี่ย ไล่ไปทีละสูตรเลยกัน อันแรกก็คือ เป็น Unlimited Health นะครับ ก็คือเลือดไม่จำกัดStamina ไม่จำกัดครับ แล้วก็ Max Special Move อันนี้คืออะไรไม่แน่ใจ Unlimited Special Move Duration นะครับ แล้วก็ Buff Duration ไม่จำกัด ก็คือมี buff ไม่จำกัด แล้วก็เงินไม่จำกัดครับ แล้วก็ Freeze Mission Time ก็คือหยุดเวลาของภารกิจนะครับ โอเคเราไปเริ่มที่ สูตรพวกสูตรเกี่ยวกับ เลือดไม่จำกัด Stamina ไม่จำกัด แล้วก็ ข้างบนหมดเลยดีกว่า เอาทีเดียวเลยนะฮะไอ้ Freeze Time นี่ไม่ต้องสนใจมัน ลองดูก่อนนะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นเกมนี้เหมือนกันนะ <laughs> โอเค ถ้าระเบิดพลังตัวละคร คือเกมนี้มันก็มีท่าเยอะอยู่นะครับ ฉันเป็นราชาโจรสลัด นะ อ๋อจริงๆ ถ้าเล่นตอนฉากแรกๆ มันจะแบบว่าเราจะเปลี่ยนเกียร์ ลูฟี่จะเปลี่ยนเกียร์ได้แล้วด้วยนะ อันนี้ผม นี่ครับ โอ้โห สุดยอด บาซูก้ายางยืดครับ เมื่อกี้ ก็คือเราใช้ได้ไม่จำกัดเลย แล้วก็ buff กด Shift F ก็ไม่จำกัดนะ มันไม่ลดด้วยนะ ไม่ cooldown ด้วย แล้วมีท่าอะไรอีกอ่ะ ท่า G เหรอ อ๋อ อันนี้เป็นค้อนยางยืดป่ะ โอเค แล้วก็ Shift Space โอ้โห เนี่ยพองตัวครับ กด Shift Space Bar อ๋อ พายุหมัดยางยืดครับ เฮ้ย แต่เมื่อกี้ผมพองตัวยังไงวะ ไม่รู้เลย มีวิ่งเร็วด้วย ภารกิจเขาบอกว่าให้เราอัดสโมเกอร์นะครับ ให้กระเด็น แล้วมันอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ไงในแผนที่ มันหมุนจอยังไงวะ ใช้เมาส์ได้ไหม ใช้ได้นี่หว่า นี่หรอ ใช่ปะเนี่ย ไอ้สโมเกอร์ปะเนี่ย เฮ้ย นี่เพื่อนเรา นี่ไง มันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว ไปไหนแล้ว เราเอามาตะใช่ป่ะตอนเนี้ย stamina ไม่ลดแล้วแถบสีฟ้า แถบสีฟ้าเป็นเลือดดิ เอาใช้ท่าผิดอีก บาซูก้า อุ้ย ตึกพังเลยว่ะ และไอ้ดำๆนี่คือ เดี๋ยวนะ หมุนกล้องก่อน มันหมุนกล้องลำบาก มานี่สโมเกอร์ โดนป่ะ โอ้ย ไม่โดนเลย ว้าวอีก กด G กด T นี่โอ้โหทีเดียวหายหมดเลย เอ้ยไม่โดนวะไม่โดนบอสเลยเหรอ เดี๋ยวเราตีไปก่อน มันอยู่ไหนวะเนี่ย หาตัวไม่เจออ๋อนี่ไง โอ้ยมันโดนเพื่อนเราซัดกระเด็นเลย ไม่กด F ไม่ได้นะไม่เอาท่าเพิ่มเดี๋ยวไม่เอาท่าบัฟมาดีกว่า ผิดด้านอีก ไม่โดนนั่นน่ะตายเลย หลอดขาว บ้าเอ้ยดื้อจริง ยังมันยังไม่ตายเหรอ ตีธรรมดาก็พอละมั้งเนี่ย เฮ้ยมันบล็อกมันบล็อก ไอหมอนี่มันบล็อก การเก่งเรื่อยนะ เกมเสียงเกมบางเอ้ยดังไปหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอลดนิดนึง โอเค เรียบร้อย ตายป่ะ เฮ้ยเราได้หมวกมา อ๋อได้บัฟโล่30 วิ ต่อไปเราไปไหนอ่ะ หัวหน้าทหารเรือ กองทัพเรือเริ่มถ่วงเวลากลุ่มหมวกฟาง ทำอะไรมันทำอะไรเราวะ มันจะถ่วงเวลาเราทำไมอ่ะ โหเพียบเลย โอ้มีกราฟิกแบบนี้ด้วยว่ะโอ้โห เอาอีกทีมึงไปแดก บาซูก้ายังยืดไหมอันนี้บอกว่าสามารถยึดเขตแดนนะครับได้เมื่อศัตรูที่อยู่ภายในเขตนั้นพร้อมทั้ง ผู้นำที่ปรากฏขึ้นหลังจากความอดทนเขตแดนกลายเป็นศูนย์อ๋อคือเราต้องยึดพื้นที่ใช่ป่ะ ผมก็ ลืมแล้วเอ้ยนี่ไงมีผู้นำมันมีหัวหน้ามา ไอหมอนี่เอาบาซูก้ายังยืดไปแดกโดนปะวะ <laughs> มันไม่โฟกัสตัวเนาะโอ้โหแล้วมันรอดอยู่ตัวเดียว นี่ไงทีเดียวตายห่าเลยโหเพียบเลย โดนบาซูก้าไป ผิดด้าน <laughs> เดี๋ยวหมุนไงวะ นี่ละเฮ้ยเรายึดได้แล้วไม่เสียเงินแล้วแผนที่ เรียบร้อยโอ้โหทีเดียวโคตรแรงเลย เราเป็นเพราะเรามีบัฟด้วยวะเฮ้ยแม่งออกมาโคตรเยอะเลยอ่ะ นี่มีแกตลิงด้วยครับ ไงไง เอาไปไหนต่อเอ้ยมีบอสมาเหรอมีบอสมาใหม่มีบอสมาใหม่ มันบอกให้ยึดเมืองทะเลทรายนะครับ นี่ไงมันล่าถอยแล้ววะ มึงทำไมมึงพวกมึงไม่ไปสักทีนึง นี่ไงเป็นไง หมุนไงวะ <laughs> หมุนยากชิบเป้ง น่าจะใช้จอยเล่น เฮ้ยมีสมบัติด้วยตรงนู้นแมวก่อนไหนวะ เฮ้ยเมื่อเปิดหยิบสมบัติจะได้รับไอเทมต่างๆไปดูดิ ไปดู กดอะไรนะลืม อ๋อกดตีเลยเหรอโอ้ได้ 5,000 บาทว่ะ เอาว่ะได้เงิน 5,000 ว่ะเฮ้ยไอ้บ้านี่ บอสมันอยู่ตรงนี้ โดนจัดการแล้ว เอาว่ะ ใครมาครับโอ้โห แม่งทำลายกำแพงแบบนี้เลย สุดยอดเลยเอส สุดยอดไปเลยเอส หมานี่มันสุดยอดจริง ไปทางไหนวะ ฝ่าวงล้อมก่อนความสำเร็จ นี่คืออะไร มันมาเสริมกำลังเหรอ ไม่มีบอสปรากฏอ๋อเราต้องไปทางที่เอสทำลายให้ใช่ป่าวะ แต่ว่ามันทางไหนวะ เดี๋ยวนะงงตาลายมากตอนนี้ ทางไหนวะ <laughs> ทางที่เอสทำลายให้อยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไงนี่ไงเอสอยู่ตรงนั้น เดินไปทางนี้ ให้เพื่อนจัดการให้หน่อย นี่ไง เอสอยู่ตรงนี้เอง ไอ้พวกนี้มันเห็บหมัดอุ้ยมันถือปืนบาซูก้าด้วยไอ้หมอนี่ โอ้โหเป็นไงพายุหมัดยางยืดตามด้วยแกตลิงเป็นไง แล้วก็บาซูก้าไง เฮ้ยเราต้องไปทางไหนวะ ไปตีบอสแม่งเลยดีปะ นี่เป็นไง อย่างแรงอมตะโคตร ช่วยเหลือพันธมิตรอ้าวเพื่อนตาย เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> แม่งเอ้ย ไอ้บ้าโอ้ยหมุนกล้องยากอีกโหเพื่อนเราโดนลุมว่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะ skill ก่อน กดผิดปุ่มอีก เอ้ยอย่าพึ่ง เออเราช่วยเหลือสำเร็จแล้ว เพื่อนเราไม่ตายหาแล้ว โถ่เอ้ย คู่ต่อสู้ให้เอง เจ้าพวกลูกกระจอก เออใช่เราอะต้องไปฆ่าบอสดิอุ้ยเดี๋ยวนะแม่งเยอะมากเลยว่ะ โอ้โห ทั้งฝูงอะมันไปเกณฑ์คนจากไหนมาโคตรเยอะเลย แล้วดูจากหน้าตาแม่งเหมือนกันหมดเลย ตาย อย่างแรง อันนี้คือเราเอามาตะเลยจริงๆเกมนี้ไม่ต้องโกงก็ได้นะครับเล่นก็สนุกสนุกไปอะไรเงี้ยนะ ใครชอบก็ลองไปจัดกันดูนะฮะเป็นเกมเก่าแล้วแหละ นี่ยังไม่มีเกียร์5อะไรมีถึงเกียร์4นะก็ที่ผมเล่นไปฉากแรกนะ ไหนวะ เดี๋ยวขอเอาสมบัติก่อน สมบัติอยู่ตรงนี้ สมบัติได้อะไร อ๋อ ได้เลือดมา นี่เรา มันมีท่าพุ่งด้วยนะ dash ท่านี้อ่ะ ท่านี้ต่อยธรรมดาเลยเหรอ ถ้าไม่กดก็ต่อยธรรมดา ชาร์จไม่ได้ กระโดด พุ่ง โอเค ทั่วๆไปอันนี้มัน ให้เราทำอะไรวะ ไม่เปลี่ยนไปเลยนะ อัดพวกกองทัพเรือบนเส้นทางให้กระเด็น โอเค มันก็คือมันให้เราเคลียร์นะครับ พวกกองทัพเรือที่มาขวางเรา พวกกองทัพศัตรู แล้วเวลาเราเดินนะจอมันจะหมุนเองป่าวะ แม่งจอมันหมุนยากมากเลยอะ ต้องไปช่วยเพื่อนก่อนปะเหมือนเพื่อนตรงนั้นมันติดอยู่นะ อุ้ยขอโทษครับ เสียงมือถือน่าจะเข้านะเมื่อกี้ เฮ้ยนั่นไงทหารหัวหน้า เราต้อง skill ไงว่าลืม ไม่ไงเราอดูเคนด้วยมันพูดว่าอดูเคนหรือเปล่า ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่น โอเค อีกตัวหนึ่ง เฮ้ยมัน slow <laughs> มึงเจ็บรอเลยเหรอ นี่ไงเจอพายุเข้าไป เฮ้ย ยังไม่ตาย ยังนะยัง นี่ไงบาสุก้าเป็นไง อันนี้ก็ดีดหนังสติ๊กอย่างเดียวเลย โดยใครมั่งบ้างวะเนี่ย กินแรงเพื่อนนี่ อย่ากินแรงเดี๋ยวเราช่วยโซโลก่อน อ๋อ เราต้องเคลียร์ตามพื้นที่ไปนี่ไง ข้างบนเป็น เส้นบนเป็นสีน้ำเงินแล้ว เหลือเส้นกลางใช่ป่ะ เดี๋ยวนะ รู้สึก รู้สึก AI เอ๊ะ ใช่ป่ะ ยังเหลือหัวหน้าอีกตัวหนึ่งอะดิ ตรงนั้นน่ะ มันเป็นสีแดงๆเข้มๆ ตรงนี้ใครอยู่วะ นามิอยู่ นี่มีบอสไหม เขตทะเลทรายดู เราก็ skill ไปหน่อยทีนึง เรียบร้อย แล้วเราก็ skill ไปอีกทีนึง ซันจิ ช่วยหน่อยเพื่อน เฮ้ อ้าว ทุกคนไปไหนกัน ก็อยู่ข้างหลังนี่ไง โอ้โถเอ้ย เดี๋ยวต้องปิดเสียงโทรศัพท์ เรื่องรัวๆเลย บ้าเอ้ย ยุคนี้ยังไม่มีลูฟี่ยังไม่มี iPhone นี่ไงแล้ว เป็นไงแล้ว เป็นไงแล้ว โซโลอยู่ไหนวะ โซโลอยู่เขตกลางเนี่ยเลยอะโซโลต้องไปช่วย นามิมาถึงจุดหมายแล้วโซโลอยู่ไหน โอ้โซโลกูทำไมวะ ในซีรีส์ก็อย่างเท่เลยใช่ไหม ในเกมนี้ทำไมมัน ล้าหลังสุดเลย ชาชิมิ ไม่ไงแล้ว นี่ไง อ๋อมันมีผู้นำอยู่ตรงนั้นป่ะ โอ้ยมันบัฟเอ้ยมันฮิวด้วยดูมันดูมัน แล้วกูจะยิงโดนไหมเนี่ย ใช้ค้อนใช้ค้อนยืดก่อนอุ้ย มันฮิวรัวๆเลย มันสู้กับโซโลอยู่ โดนปะวะ skill ไปแล้วบึ้มเรียบร้อยตาย เรายึดได้แล้วครับตอนนี้เป็นสีน้ำเงินแล้ว อีก แค่ฉันคนเดียวคง ต้องรีบไปรวมกลุ่มมารวมเลยไวๆจะได้ฆ่าทีเดียว อุ้ยดูมันออกมาจากถังเรือดูดิ เรือมึงวิ่งผ่านน้ำมาปะเนี่ย เรือแห้งเหลือเกินนะ ดูกระโดดมารัวๆเลย โอ้โห มีจริงหรือเปล่าวะเนี่ย เราชิงเขตแดนได้แล้วไปปล่อยไปไหนวะเฮ้ยอย่างนี้น่าจะได้แล้วเอ้ยมีใครตรงนั้นน่ะ มีใครตรงนั้นในแผนที่วะต้องกลับไปช่วยอีก ใคร บอกมาโอ้มันมาเพิ่มเหรอ อ๋อเวลาเราใช้ skill นี้มันจะศัตรูมันเหมือนมันจะ slow ด้วยนะ ร่วมมือกับโซโลอัดพวกทหารเรือ ไหนวะ ไหนมา skill ไปดีโอ้โหไอหัวหน้านั่นตายห่าหมดอะ เรียบร้อย พายุหมัดยางยืด พายุหมุนโอ้ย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  แล้วไงต่อ นี่ไงอยากแกตลิงป่ะล่ะ ไอ้พวกทหารเพื่อนเราดูทำไมมันยืนเฉยวะ <laughs> มัน AI ประมวลผลไม่ทันเหรอ เอาละไปรวมกลุ่มกันแล้วครับเราต้องไปรวมกลุ่มตรงนั้น มันเดินไปเดินมา พุ่งยังไงนะลืมกดอะไรวะ control เอา เอ๊ะ ทำไมมันไอ้นี่อีกแล้ววะ ผมไม่เข้าใจ อ๋อ มันเป็นเพราะกดชิป แล้วก็ขึ้น โอเค มันเป็นท่าบาซูก้า เอ้ย แล้วไอ้ท่าที่ผมกดคือท่าอะไรนะ วิธีต่อสู้กับศัตรูกลางอากาศนะ อ๋อ โอเค มีกด E ล็อกเป้าหมาย นี่ไง เดี๋ยว ทำไมกดไม่ติดวะ คิดก็แรงเลย เอ้ย นี่ไงศัตรูมันลอยกลางอากาศ โอ้ย เอาตัวหัวหน้ามันก่อน ไง จัดไป 3,000 คนแล้ว จัดการไป 3,000 คนแล้ว คิดดูดิ คนคนเดียว <laughs> ฆ่าคนไป 3,000 คน เกิน กดที เนี่ยสกายยังยืดไป ค้อนไหม โอ้โหเดี๋ยวนะ ทำไมเราไม่ดีเลยเลยวะ เราสามารถตีได้ตลอดเลยเหรอ อ้าวผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย เฮ้ย แล้วแม่งกันตลอดเลย skill ไปดี เฮ้ยหมอนี่มันกันตลอด เฮ้ย มันกันตลอดได้ด้วยเหรอวะ โกงเกิน เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเรากดท่าอื่นได้ด้วยนะ ผมกดไงวะ เฮ้ย มันโดนแล้ว มันเจ็บ มันเจ็บ เรียบร้อย สโมเกอร์โดนกำจัด สโมเกอร์ มันจะ warp หนีอีกเหรอ โอเค ยังไม่ตายนะไอ้นี่ นี่ไง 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 ตัวหนึ่งเหรอ ไหนวะ ไหนบอสมันวะ ไหนบอสอีกตัวหนึ่งนี่ไง เออ เต็มเต็มทีเนี้ย มึงโดน ซึบ เฮ้ย โอ้โห มันยืนอย่างเท่เลย ไม่อยากสู้ด้วยเลย ไม่อยากสู้แต่ก็ต้องสู้วะ ก็ต้องจุกอะ ก็ต้องตายห่ากันบ้าง แตกครับ เรียบร้อย ลงไปนอน นี่มันยังดิ่งได้อีกนะ ฆ่าหมดแต่ไม่สนลูกใคร ไอ้พวกนี้ยอมแพ้ไปแล้ว โอ้ โอ้ แค่นี้เหรอ โอ้ โอซานามิ โอ้ อ่าฮะ เป็นพี่ชายนะ ใช่แล้วล่ะ พี่ชายฉันเองแหละ เอสอายุมากกว่าฉัน3 ปี เอาวะ เอสมาช่วยสู้ได้ปะ ภาคนี้เอสยังไม่ตายฮะ เอา skip ไม่ได้เหรอ นี่ไงมาแล้ว ตัวปะล่ะ S S ให้กระดาษอะไรมาวะ skip ไปเลย โอเค เรียบร้อย โอ้โห เรา rank S ว่ะ ฆ่าศัตรูไป 3,300 นะ เฮ้ย อ้าว สุดท้ายได้ A ว่ะ เพราะว่ากินเวลาเยอะ โอ้โห โอ้โห เราทีมเรามี7ตัว สุดยอด ทุกคนขึ้นเลเวล2หมดเลยว่ะ อ้าว ได้ S มาเป็นพวกด้วยเหรอ คิดเหมือน S จะ level up ด้วยนะ รับเหรียญนะฮะ เมื่อจัดการศัตรูแข็งแกร่งได้จะได้รับเหรียญทองแดงหรือเหรียญเงิน ศัตรูที่แข็งแกร่ง อ้าว โอ้โห แล้วเรา <laughs> เดี๋ยวเราได้เหรียญเงินเองเหรอ อะไรวะ อะโถเอ้ยจิโทระปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกตัวละครได้ โอเค สามารถใช้งานฟูจิโทระได้ในโหมดล่าสมบัติ และโหมดเล่นอิสระแล้ว โอเค สามารถเล่นโหมดเกมโหมดอิสระได้แล้ว เอ้ย ไปลองหน่อยไหม ผมไม่รู้ว่าโหมดอิสระเป็นไงวะ นี่ภาพน่ารัก อาราบัสตา กุญแจสู่การหลบหนี มิสเตอร์ชา อ๋อ นี่เราผ่านด่านแรกไปแล้ว แล้วถ้าโหมดอิสระจะเป็นยังไงอ่ะ ขอไปดูหน่อย แวบไปดูนิดนึง โหมดเล่นอิสระ โหมดเนื้อเรื่องเหรอ เอ๊ะ เดี๋ยว ก็เราเข้าโหมดอิสระไม่ใช่เหรอวะ ก็ หา อิสระตรงไหนวะ <laughs> ไม่เข้าใจ โหมดอิสระมันดียังไงอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนี่ไง เรามี private อ๋อ โอเค คาตาคุริ เราเปลี่ยนทีมได้ด้วยว่ะ เฮ้ย มังกี้ดีลูฟี่ อันนี้ไง นี่ไง จิโทระเราปลดล็อกแล้ว สโมเกอร์เราเล่นไม่ได้ เอ้ย โอ้โห มีหมดเลยทุกตัว Additional Character Tracker Judge โอ้ มีเยอะมากครับตัวละคร สุดยอด อ๋อ แต่เรายังเล่นไอ้นั้นไม่ได้นะ พี่เรายังเล่นไม่ได้นะ มันต่างไงวะผมอยากรู้เดี๋ยว ไปลองเล่นดูก่อน เวลาเลือกตัวมันก็จะมีให้เราใส่ skill ด้วยนะ อันนี้จะเป็นฉากเดิมมาดิ เนี่ย มันจะมีใส่ skill ด้วยแต่ว่า ยอมนิโกริ แต่ถ้าเรามีกี่ท่าวะ มีอันนี้ที่ไม่ได้ใส่นะครับ สามดาบอันนี้ไม่ได้ใส่ อันนี้เป็นของเวล2เปล่าวะ เราบัฟระเบิดพลังเหรอ เราเปลี่ยนไปอันนี้ดิ เราไม่ใช้บัฟได้ไหม เอาระเบิดพลังมันก็ไม่เป็นไร ใส่ทักษะก็ยังไม่ได้เนาะ เนี่ยมันก็ยังมีอีกหลายอย่างนะที่ยังไม่ปลดล็อกนะครับ น่าสนใจนะ เดี๋ยวลองดูท่าหน่อย พุ่ง นี่ฟันสองดาบ อ๋อ โคตรเท่ เอ้ย ฟันรัวๆครับฟันรัวๆเฮ้ยเมื่อกี้มันใช้ skill ป่ะ ไวมาก โอ้โหโคตรโกง โอ้โห ตึกพังหมด คนตัวหัวเหรอ <laughs> พูดว่าอะไรนะ มาดู skill กันดีกว่า กด Shift T นี่สามดาบ โอ้เดี๋ยวนะ โดนใครวะ เอาข้างหลัง เอาข้างหลัง นี่เอาใหม่ ชึบ ดูดิ พุ่งไปเปล่า ฟึบ ทีเดียว โอ้เอ้ย แต่เราอยู่ที่เดิมว่ะ ต้องกด F F นี่คือระเบิดพลัง โอ้ โคตรเท่ คือ skill นี้ เราลองกด G เอ้ย กด Space Bar บ้าง Shift Space Bar ชิ่งอ๋อ แค่นี้ครับ อ๋อ ก็คือเรากด Shift แล้วเรากดทิศทางเอาก็ได้ ไม่ต้องกดปุ่ม กด Shift ข้างบนก็จะเป็นตัว T แทน อ๋อ โอเค ก็ไม่ได้ยากนี่หว่า โอเคครับ แต่ว่ามันจะติดตลอดเลยดีเวลากด Shift โอ้โหโคตรไกล มองทันปะอันนี้ไม่เป็นเพราะเราใช้สูตรโกงเลยนะ มันเลยไม่มี cooldown นะครับ ดูดิ เราแบบว่า เนี่ยพุ่งได้ตลอดเวย โกงจัด ไปฆ่าไอ้บอสตัวนั้นดิ อันนี้กด E ใช่ไหม โอ้ตีไม่โดนเลยพุ่งไวเกิน skill ไป อ๋อเมื่อกี้มันแค่เบ่งพลังนี่หว่า แล้วก็ชึบโดนปะ เฮ้ย ไม่ตายเหรอ ถึกจังวะไอ้สโมเกอร์ นี่ทำอะไรวะ โอ้โห แค่นี้เหรอ กากเลย นี่ดู ดูนี่ ของจริง อ้าว ของจริงฟันไม่โดน อ้าว ตึกพังครับ โอ้โห ดูดิ เอฟเฟกต์แม่งอลังการจัด แล้วคือผมแบบว่าผมอยากซูมออกมากเลยอะเพราะว่าภาพมันใกล้จอเกิน ฟันนี่ฟันธรรมดานะ อยากลองฟันธรรมดาดูว่าศัตรูมันจะลด ที่เดียวตายเหรอ อุ้ย ดูดิ ทีเดียวตายเลย แล้วมันจะมาทำไม โอ้ย เอ้ย มันไม่ตายว่ะ ไม่ตาย แค่สตันเหรอ ดูดิ วอตอ๋อ ไอตัวไกลๆมันก็ลดนะ แต่ตัวใกล้ๆนี่คือทีเดียวเลยอะ แรงจัด โอ้โห 600ฮิตแล้วอะ โอ้โห คอมโบ 1,200แล้วอะ 1,400แล้วอะ คือฟันไม่ให้ล้มเลยแต่มันตายแล้วนะ <laughs> โอ้โห โอ้โห คอมโบ 1,900ไปแล้ว คาบดาบหน่อย สวิง โอ้โห ดูคอมโบวิ่งดิ 2,400แล้ว โอ้ยจะขึ้น 3,000 แล้วฮิต โอ้โห 3,000 ฮิตแล้ว เก็บโมก่อน เออ สุดยอดว่ะ เอาละครับ เดี๋ยว เราพักไว้แค่นี้ก่อนครับ เกมนี้ก็ไปหาเล่นกันได้นะครับผม เป็น One Piece อะไรนะ Warrior ภาคที่ 4 นะครับ โอ้โห ไม่ได้เอาเกียร์มาให้ดูเลยอ่ะ จริงๆ One Piece มันมีเปลี่ยนเกียร์ด้วยนะ แต่ผมอาจจะลืมไปแล้วว่า <laughs> ไอตัว กดท่า หรือไม่ก็ด่านมันยังไม่นี่เนาะ มันยังไม่ให้เราใช้ น่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเป็นเริ่มเนื้อเรื่องมา มันมีให้กดใช้เลยครับ โอ้โห หมวกฟางอดเลย นะ แผงคอมโบ มีความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครด้วยเหรอ โอ้โห เยอะอยู่นะ รายละเอียดเยอะอยู่ ศัตรูเขตแดนประวัติการต่อสู้ เอาวะ เพียบเลยอะ คำใบ้พิชิตเกม ตรวจสอบการควบคุม เราออกยังไงอะ เราไปหน้าแรกยังไง ไปได้ปะ มันจะมีอีกโหมดหนึ่งเป็น อันนี้โหมดอิสระใช่ไหม แต่ว่าอีกโหมดหนึ่งคือโหมดอะไรนะ โหมดล่าสมบัติต่อ โหมดล่าสมบัติน่าจะมีไหม
富、名声、力。
นี่ทำภาพสวยดีนะครับ
この世の全てを手に入れた海賊
ความมั่นคงชื่อเสียงและอำนาจ ผู้ที่ครองครองที่บนโลก
彼の死に際に語った一言は
เจ้าแห่งโจรสลัด โกโร
人々を大いにへ駆り立てた。
เจอร์ ห้ามพูดก่อนตาย และสุดท้ายมันก็ตายดีถูกปะล่ะ โหมดล่าสมบัตินะครับ สามารถเพิ่มเติมกับเนื้อเรื่องหลากหลายที่มีตัวละครไม่ซ้ำปรากฏตัว โอเค เนื้อเรื่องแกนหลัก มันก็ยังให้เราเล่นตามเนื้อเรื่องอยู่ดีนะ ยังไงก็ งั้นเดี๋ยวต้องให้ทุกคนนะครับ ลองไปเล่นกันดูดีกว่า เป็นไง ภาพสวยไหมครับ เดี๋ยว ให้ทุกคนลองไปเทสกันดูนะครับผมเกมนี้ไปเล่นกันเองละกัน ครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยครับ ยังไงก็ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ